เวลาใช้อ่ะเราจะใช้พ่นแค่2พับเท่านั้นนะครับไม่พ่นห่างนะไม่พ่นแบบติดปากติดฟันไม่นะครับก็คือจ่อเข้าไปข้างในปากเลยแล้วก็พ่นเข้าไปในปากได้โดยเฉพาะตรงไหนที่มีแผลเงี้ยเวลาโดนมันก็จะดีขึ้นเป็นพิเศษนะฮะก็ กราบสวัสดีคุณผู้ชมทุกคนด้วยนะครับยินดีต้อนรับเข้าสู่channel ของพี่หมอโอ๊ตนะฮะตอนนี้นะครับเราก็อยู่ในคาเฟ่ของพี่หมอเองนะฮะคลินิกอยู่ตรงนู้นครับผมทุกคนหันไปนะฮะพอคนไข้แบบเริ่มเบาบางนะครับเราก็เลยมาอัดคลิปให้ความรู้ทุกคนอีกเช่นเคยนะฮะตอนนี้ก็สถานการณ์โควิดก็เริ่มดีขึ้นแล้วเราก็จะเห็นว่าทุกคนเนี่ยเริ่มออกมาทำงานใช้ชีวิตการปกติ work from home เริ่มน้อยลงแต่ทั้งนี้ก็ตามเนี่ยมันจะทำให้การป้องกันตัวเองนะครับลดน้อยลงยังไงก็ระวังเรื่องโควิดกันด้วยนะจ๊ะทุกคนแต่การเป็นโควิดอะว่าน่าเบื่อแล้วไอ้ที่น่าเบื่อกว่าเนี่ยคือพวกอาการลองโควิดทุกคนพี่หมอเนี่ยเป็นมาแล้วนะฮะจะบอกว่าสิ่งที่ทำให้เรารู้สึกและรำคาญมากๆเลยคือเรื่องของการไอระคายเคืองคอและเจ็บคอบางทีเราไม่สบายไม่ต้องถึงขั้นโควิดหรอกแค่ไม่สบายธรรมดาพวกอาการไอกับเจ็บคออาจจะยังเหลืออยู่ได้อีกเป็นเดือนเลยนะฮะอันนี้ก็เกี่ยวข้องกับพวกฝุ่น PM 2.5 เหมือนกันจริงๆแล้วอะฝุ่น PM 2.5 ในประเทศไทยยังไม่ได้หายไปไหนครับมันก็ยังปนๆอยู่กับในอากาศของเรานี่แหละเพียงแต่ว่าเราอะตระหนักถึงมันน้อยลงแล้วทำไมมันต้องพูดเรื่องนี้ล่ะเพราะว่าตอนที่เราเป็นโควิดส่วนใหญ่เราใส่แมสครับเราเลยอาจจะได้รับผลกระทบจากเรื่อง PM 2.5 เบาลงไปด้วยแต่ตอนนี้พอโควิดมันเริ่มเบาทุกคนเขาเริ่มมีการถอดแมสออกไปที่สาธารณะอะไรอย่างเงี้ยอาจจะทำให้ได้รับฝุ่น PM 2.5 เต็มๆด้วยมันก็เลยตามด้วยเนี่ยอาการแบบเจ็บคอระคายเคืองคอคออักเสบหรืออะไรก็แล้วแต่พวกนี้นั่นแหละมันเลยเป็นเหตุสำคัญว่าทำไมต้องพูดเรื่องนี้ตัวพี่หมอเองนะครับอยู่คลินิกพี่หมอเวลาอธิบายคนไข้อะพูดเยอะใช่ไหมเจ็บคอถามว่าอาการเจ็บคอพวกนี้มันมาจากไหนและอาการเจ็บคอส่งผลยังไงต่อร่างกายคือลักษณะของอาการเจ็บคอหรือว่าการอักเสบที่เกิดขึ้นเนี่ยมันมีได้หลายกรณีครับอาจจะเกิดการติดเชื้อก็ได้หรือว่ามีการเสียดสีกันของพวกกล่องเสียงหรือว่ามีสารอลเลอร์เจนจากภายนอกหรืออะไรก็แล้วแต่เข้ามาอยู่ในลำคอเราเลยทำให้เกิดการอักเสบขึ้นพออักเสบปุ๊บพูดถึงคำว่าอักเสบไม่ว่าจะเป็นอักเสบที่ไหนก็ตามนะจะเป็นเรื่องของสิวอักเสบขาแผลอักเสบอะไรก็ตามมันจะมี4อาการครับก็คือปวดบวมแดงและก็ร้อนมันอยู่ข้างในนะครับพอมีการปวดบวมแดงร้อนเราก็เลยรู้สึกแบบแน่นๆเจ็บๆอยู่ข้างในคอเลยเราเรียกอาการรวมนี้ว่าเจ็บคอแล้วพอมันอักเสบมากๆระคายเคืองมากๆมันก็เลยทำให้เกิดปฏิกิริยาของร่างกายอันนึงครับที่เรียกว่าอาการไอนั่นเองนะก็จะเป็นเรื่องของกลไกซับซ้อนเดี๋ยวไม่อธิบายในคลิปนี้แล้วกันแต่ให้รู้ว่าสิ่งที่เราจะเริ่มสังเกตได้ว่าเฮ้ยคอเราเริ่มอักเสบนะคอเริ่มเจ็บนะมีอาการไอร่วมด้วยเสมอดังนั้น item ที่พี่หมอใช้อยู่ประจำเลยแล้วก็ที่คลินิกมาใช้นะฮะนั่นคือตัวสเปรย์พ่นคอแต่ว่ามันมีหลายชนิดใช่ไหมไอตัวที่พี่หมอเลือกใช้ตัวนี้มันเป็นสเปรย์พ่นคอเยอรมันคาโมไมล์จำชื่อนี้ให้ดีนะสเปรย์พ่นคอเยอรมันคาโมไมล์ไม่เหมือนพวกน้ำผึ้งนะคือหลายคนอ่ะใช้แล้วมันแพ้พวกส่วนผสมที่มาจากผึ้งหรืออะไรพวกนี้เราก็จะไปใช้ตัวนี้กันซึ่งคนอ่ะไม่แพ้ครับนะส่วนใหญ่ก็คือใช้ได้อย่างปลอดภัยทีเนี้ยมันมีอะไรอยู่ข้างในบ้างเดี๋ยวแกะกันให้ดูนะครับแทนแทนแท นนี่แอบฉีกไว้แล้วด้วยนะครับนี่เจ้าตัวสเปรย์พ่นคอเยอรมันคาโมไมล์คาโมไมล์อ่ะมันเป็นดอกไม้ชนิดหนึ่งเว้ยซึ่งส่วนประกอบสำคัญของเขาอ่ะจะมีอยู่ 3 ตัวนะครับมันคือเทอร์พีนอยด์ bisabolol แล้วก็ apigenin นะครับ3ตัวนี้มีคุณสมบัติอะไรบ้างข้อแรกเลยลดการอักเสบอ่ะตรงตัวครับในเมื่อมีอาการปวดบวมแดงร้อนใช่ไหมทั้งหมดในเรื่องการอักเสบพอเราใช้แล้วลดการอักเสบได้แสดงว่าอาการปวดบวมแดงร้อนมันจะหายไป 2 มันสามารถช่วยฆ่าเชื้อได้บางทีเรามีกรณีที่มีการ infection ติดเชื้อในลำคออะไรเงี้ยก็มาด้วยอาการเจ็บคอได้เหมือนกันตัวนี้ก็สามารถลดอาการได้และ 3 มันมีฤทธิ์ต้านอนุมูลอิสระนะครับก็คือพวก antioxidant นั่นเองไอ้พวกนี้มันก็จะทำให้ขัดขวางกระบวนการทำงานของร่างกายไม่ให้มันอยู่ปกตินะพอมีแก้ได้ 3 อย่างเนี่ยมันก็เลยทำให้ลดอาการเจ็บคอได้อย่างดียิ่งยวดแต่ที่มันพิเศษกว่านั้นก็คือมันช่วยเรื่องของพวกแผลด้วยครับมันทำให้แผลในช่องปากเนี่ยสมานตัวได้ดีขึ้น What is แผลในช่องปากที่เรารู้จักกันดีมันคือร้อนในนั่นเองนะครับพูดถึงนี่พอดีเลยอ่ะตากล้องมาดูใกล้ๆนิดนึงนะฮะเฮ้ยทุกคนดูเห็นแผลอ่ะ พี่หนอกินน้ำก็เยอะแล้วก็นอนน้อยบวกกับพูดกับคนไข้เยอะมากครับก็เลยทำให้มีอาการเจ็บคอและก็มีร้อนในในปากแบบจริงจังมันเลยเป็นเหตุผลว่าทำไมพี่หมอต้องใช้ไอ้พวกสเปรย์พ่นคอตัวนี้นะฮะเพราะว่าอย่างที่บอกฤทธิ์มันครอบคลุมกว่านั่นเองเดี๋ยวเราจะลองใช้กันให้ดูว่าเอ๊ะมันเป็นอะไรยังไงเจ้าตัวนี้นะครับนี่ต้องกำไว้เดี๋ยวเห็นแบรนด์อีกจริงๆแล้วแค่ไปหาว่าเยอรมันคาโมไมล์คืออะไรเดี๋ยวก็เจอแหละว่าแบรนด์อะไรนะเวลาใช้อ่ะเราจะใช้พ่นแค่2พับเท่านั้นนะครับไม่พ่นห่างนะไม่พ่นแบบติดปากติดฟันไม่นะครับก็คือจ่อเข้าไปข้างในปากเลยแล้วก็พ่นเข้าไปในปากได้โดยเฉพาะตรงไหนที่มีแผลเงี้ยเวลาโดนมันก็จะดีขึ้นเป็นพิเศษนะฮะก็2 ทีพอ2ทีก็คือมันจะครอบคลุมพื้นที่ภายในปากแล้วนะครับถามว่ารสชาติไม่ได้แย่กลิ่นหอมถามว่ากลืนลงคอไปเลยไหมไม่เป็นไรนะครับพวกนี้สามารถใช้ได้อย่างปลอดภัยนั่นเองนะก็เวลาใช้แล้วอ่ะอย่างเมื่อกี้เจ็บแผลร้อนในใช่ปะจะรู้สึกได้เลยว่าเฮ้ยแม่งเบาลงจริงๆแล้วอ่ะพอพ่นนั้นนะตื่นนอนวันรุ่งขึ้นเดี๋ยวทุกคนจะรู้เลยว่าแผลร้อนในอ่ะแม่งสมานตัวเร็วมากอันนี้แนะนำคนเป็นร้อนในเคยพูดเรื่องแผ่นแปะร้อนในไปแล้วใช่ปะแต่หลายคนก็มีปัญหาว่าแปะแล้วมันเลื่อนแปะแล้วมันหลุดแปะแล้วมันไม่อยู่อ่ะสองแม่งหายากเดี๋ยวนี้หาแผ่นแปะร้อนในยากมากนะฮะดังนั้นก็เลยบอกว่าใช้พวกสเปรย์พ่นแบบนี้มันง่ายและมันสะดวกกว่านะครับลดทั้งอาการเจ็บคอใครพูดเยอะเป็นวิทยากรพกไว้ใครเป็นสตรีมเมอร์ยูทูบเบอร์ที่ต้องพูดบ่อยๆคุณหมอทั้งหลายพูด consult คนไข้ปากเปื่อยปากแฉะตัวคนไข้เป็นร้อยพกไว้นะครับนี่เป็นสิ่งที่ดีงามมากๆนะจ๊ะโดยสรุปนะครับเจ้าสเปรย์พ่นคอเยอรมันคาโมไมล์เนี่ยก็เป็น item ที่แนะนำว่าควรพกติดไว้นะครับเผื่อเราไม่รู้หรอกว่าเราจะมีอาการอะไรยังไงเมื่อไหร่มันก็เป็น item ประจำตัวประจำบ้านอ่ะพกติดไว้เลยนะครับไม่อันตรายนะฮะใช้ได้อย่างปลอดภัยนะครับไม่ขมด้วยคือฉีดง่ายรสชาติแบบกำลังอร่อยดีเลยโดยเฉพาะใครที่เป็นแผลในปากบ่อยๆเป็นร้อนใน ยิ่งควรใช้เลยนะครับถ้าใครมีข้อสงสัยเกี่ยวกับเรื่องของพวกตัวพ่นคออะไรพวกนี้จริงๆแล้วอ่ะพี่หมอเคยอธิบายเรื่องเกี่ยวกับพวกสเปรย์ไว้หลายคลิปอยู่นะฮะแต่ว่าวันนี้ก็คือมาอัปเดตแล้วก็แบบเอาแต่คุณสมบัติเป้งๆอธิบายให้ทุกคนฟังเลยนะฮะสงสัยอะไรคอมเมนต์ไว้ใต้คลิปเดี๋ยวพี่หมอจะมาตอบให้ทุกคนนะฮะหรือว่าถ้าอยากจะเข้ามาปรึกษาพูดคุยกันในคลินิกของพี่หมอนะครับก็มาที่ซูซูคลินิกได้นะครับเดี๋ยวจะให้คำตอบทุกคนเองนะจ๊ะเป็นคลินิกเสริมความงามแต่ก็ยังรักษาเวชกรรมอยู่มาปรึกษาได้นะฮะยังไงก็อย่าลืมกดไลค์กด Subscribe กดกระดิ่งแจ้งเตือนด้วยนะครับพี่หมอปล่อยคลิปทุกวันพุธเวลา5 โมงเย็นแล้วก็วันเสาร์ตอนเที่ยงครับผมเจอกันในคลิปหน้าวันนี้ลาไปก่อนนะจ๊ะสวัสดีครับ